สวัสดีผู้ชมทุกเพศทุกวัยที่ดูและฟัง YouTube วินนักบุญ มี เอฟ ซี แฟนคลับ หลายท่านอยากฟังเรื่องพุทธคุณเครื่องราง พระดีอาจารย์ดัง จะเป็นจังหวัดใดไปรับชมกันเลย
สี่หนึ่งห้าตอนนั้นอาจารย์หวินกับอาจารย์หวิน
ฮะ อ่ะ อ่า แล้วเป็นไงต่อฮะ
ก็ ห้อยมาตลอดแล้วก็นับถือมาตลอดครับ กับ อาจารย์หวินมาตลอดตลิ่งชันนะ
อ๋อ อาจารย์หวินแล้วประสบการณ์ของอาจารย์หวินเป็นไงบ้างครับ
ก็ อยู่พวกอยู่โยมอพันแคล้วคลาดหนังเหนียวโดยเฉพาะ สมัยนั้นพวกนักเรียนตีกันบ่อย
อ่าของพ่อหวินนี่โดนอะไรบ้างอ่ะ
สมัยรุ่นก็เอ่อโดนแทงโดนตีแบบก็เยอะครับเพราะว่า สมัยนั้นวัยรุ่นก็แบบคะนองเที่ยวไปเรื่อย
อ๋อ ครับ
ตีพวกยกพวกตีกันมั่งตีกันมั่ง
ครับอ๋อแล้วก็ดูแลสักของอาจารย์หวินนะฮะ
ก็มี
อ๋อ
เดี๋ยวเราเห็นมึงแน่
โทษนะอ๋อโทษนะครับป๋า
เครื่องหมายอักขระ
อ๋อนี่นะของอาจารย์หวินนะฮะถ้าใครเป็นลูกศิษย์ลูกหานี่ดูเอ่อดูรอยสักดูอักขระได้นะฮะ นี่
ข้างหลังไม่อักขระหมด
ใช่ป่ะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวขอชมหน่อยฮะ นี่นี่นี่โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวขอโทษนะฮะ อันนี้อาจารย์เดียวอาจารย์หวินเลยนะฮะ นี่อาจารย์หวินเลย สุดยอดมากครับตอนนี้ ตอนนี้อาจารย์หวินไม่อยู่นะ
ครับเดี๋ยวแล้ว
อ่า วันนี้ขอบป๋าชื่ออะไรขออีกที
ชื่อศักดิ์ครับ
ป๋าศักดิ์นะไทยสุริยะบางเขนนะ
ครับผม
ขอบคุณครับ
ครับผม
ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ อันนี้ของอะไรครับ
อาจารย์หวินครับ
อาจารย์หวินนะฮะ
ครับผม
อาจารย์หวิน อันนี้ธนงมือเนี่ยฮะ
ครับผม
แล้วไหนอีกฮะ
นี่ก็อาจารย์หวินหมด
อ่า อันนี้คืออะไร
เนี่ย องค์จักร
องค์จักรนะฮะ
ครับผม แล้วนี่ พระเออพระประจำวัน
พระประจำวันนะฮะ เอ่อ
นี่ปิดตา
ปิดตาครับผมอาจารย์หวินแล้วก็ตรง
ครับผม
ไอ้ก็ คอลูกกระเดือก
ดูเดี๋ยวจะหอมพ่อแก่
พ่อแก่ไหนฮะ
พ่อแก่รังสิตครับ
รังสิตแล้วตัวนี้อ่ะ
เนี่ยรังสิต
อ๋อรังสิต
ครับผม
พ่อแก่ชื่ออะไรพี่
ก็อาจารย์แก่เขาก็เรียกพ่อแก่พ่อแก่
พ่อแก่รังสิตนะอ๋อพ่อแก่ ไหนขอดูข้างหลังอีกทีนะฮะรีวิวอีกทีนะฮะรีวิวหน้าหลังเลยฮะแป๊บนะฮะ นี่ครับอันนี้ของอันนี้ของอาจารย์หวินนะฮะเดี๋ยวเราจะถกเสื้อหน่อยฮะ อ่านี่ครับอันนี้ของอาจารย์หวินนะฮะ ไหนปลาหันหน้าหน่อยครับ หันหน้าด้วยฮะ อันนี้ก็ของอาจารย์หวินนะครับเต็มเต็มนะครับ นี่ครับขอบคุณป๋าศักดิ์มากครับไทยสุริยะบางเขนครับผม ที่ให้ข้อมูลครับ อาจารย์หวินตลิ่งชันนะฮะ บางละมาดนะครับ
ฮะ
อาจารย์หวินบางละมาด
ใครอยู่ทางนครปฐมมา
อ๋อนครพางหมาก
ครับผม
อาจารย์หวินอ่า
นครปฐมมา
นครพางหมากตลิ่งชันครับผม
วันนี้ขอขอบคุณศิษย์เก่า ที่ให้เกียรติมาเล่าประสบการณ์ เผยแผ่บารมีครูบาอาจารย์กับ YouTube วินนักบุญ ถ้าหากใครชอบคลิปวิดีโอนี้ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน ทุกคลิปวิดีโอเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอศิษย์เก่าท่านต่อไป